ชีวิตของพวกเราสองคนน่ะเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เออ เฮ้ย
<laughs> เราแข่งขันกันมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน
ไป ไป เฮ้ยดูมันนะไอ้บ้าเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
เรื่องความหล่อ
โอ้ โห โอ้โหหล่อไหมครับโอ้โหโอ้
และก็เรื่องจีบสาว
เฮ้ยเฮ้ยเอาไป โอ้สวัสดีครับเฮ้ยอะไรของแกวะเนี่ยเอาไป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 
ส่วนเรื่องการซื้อของน่ะเหรอ
โอ้ ยเออ ยังไงก็ได้นะเออมาแล้วโอ้ยโอ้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 ย โอ้ชีวิตโถ
ผมเลือก Lazada เพราะปลอดภัยหายห่วง ไม่ต้องกังวลเรื่องความผิดพลาด
โอ้โอ้มาแล้วอ้อ เปิดดูสักหน่อยสิโอ้ยชัวร์ชัวร์ โอ้ยของแท้แน่นอนเลยอ่ะ
เป็นอย่างเงี้ย ทำไมไม่ใช้ Lazada ตั้งแต่ทีแรก
อืม นี่ไว้ตรงนี้นี่อ๋อปลอดภัย อ่าดูไว้ดูไว้